โอเคครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yodlamai กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง Yodlamai กันนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ เป็นจำนวนทั้งสิ้น ห้า ตัวนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย True ตัวแรกนะครับ ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สองกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน แปดแปดแปด ดอกจันนะครับ อ่า ขอโทษทีนะครับ ดอกจัน แปดแปดแปด ดอกสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตตัวที่สามกันนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วันเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่ายตัวมูฟตัวที่สี่กันนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเก้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ห้าจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวสุดท้ายกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน สามนะครับ เก้าเก้า ดอกจัน แปดห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือนะครับทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องชัชวาลสไตล์นะครับ เอาจากช่อง Yodlamai นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ พูดผิดพูดถูกนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ